Né, que virou capital do cinema no século vinte, até então era exploração de petróleo.
Hi, Lisa. You look beautiful.
Mas sobre a história do cinema.
Yes, Lisa. Lisa, right in front. Lisa, in the middle, in the middle. Lisa. Lisa, look at Lisa. Lisa, at the end, as you walk.
อัปเดตข่าวลิซ่ารอบเช้ากันค่ะลิลลี่เช้านี้มีเรื่องราวครบรสมากเลยนะคะ ขอ spoil ว่ามีทั้งอยากกรี๊ดอยากร้องไห้ อยากออกรบ ฟังให้จบคลิปกันด้วยนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ขอเปิดกันด้วยเรื่องแรกแบบแซ่บๆนะคะ เมื่อสถิติคนดังที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในงาน Golden Globe ปี สองพันยี่สิบหก บน X ย้ำนะคะว่าแค่บน X แพลตฟอร์มเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะสถิติได้ออกมาแล้วค่ะ อันดับที่ หนึ่ง ก็คือลิซ่าค่ะ ด้วยยอด mention ถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะคะ ซึ่งข้อมูลนะคะมาจากเว็บไซต์ Talkwalker โดยตรงค่ะ แต่แล้วสงครามก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อแฟนคลับพี่สาวอาลินะคะ ไม่พอใจว่าเฮ้ย นี่เมนฉันได้เยอะกว่านะทำไมลิซ่าได้ที่หนึ่งล่ะ เมนของฉันได้ตั้ง เก้าแสน แต่ลิซ่าได้แค่ เจ็ดแสน รวมตัวกันด่าลิซ่าฉ่ำเลยค่ะทุกคน กดงานเพลง กดงานแสดง ลามไปยังเรื่องส่วนตัวนะคะ ลืมสิ้นแล้วรูปคู่หวานฉ่ำในงาน เอาแต่แปะอียอดนี้อยู่อย่างนั้นนะคะ ซึ่งความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะ ข้อมูลในเว็บไซต์นี้เนี่ยนับบน X มันนับตั้งแต่เข้าร่วมงานจนถึงแค่จบงานนะคะ แต่แฟนคลับพี่สาวอารีนาเนี่ยดันไปเอายอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนมากางค่ะ งงอะไรไม่รู้นะคะ เถียงอยู่อย่างนั้นว่าลิซ่าโกงนะคะ โกงอะไร สถิติมันขึ้นตรงกับเว็บไซต์นะคะ ไม่ใช่ยอดที่ลิลลี่เนี่ยคิดขึ้นเองจะบ้าตายค่ะ และสถิติต่อมานะคะ ทันทีที่ลิซ่าก้าวขึ้นพรมแดง Golden Globe นะคะ หัวข้อที่เกี่ยวข้อง สี่ หัวข้อก็พุ่งขึ้นพร้อมกันเลยค่ะ และกำลังครองเทรนด์ที่กำลังมาแรงบนเหวยบ่อนะคะ เทรนด์แรกนะคะอยู่อันดับที่ สอง ก็คือลุคของลิซ่า อันดับที่ ห้า ก็คือช่วงเวลา slow motion ของลิซ่า อันดับที่ สิบเอ็ด รูปภาพเกตตี้ที่ยังไม่ได้แก้ไขของลิซ่าจากพรมแดง และการค้นหายอดนิยมบนเหวยค่ะ อันดับที่ สิบสี่ ก็คือลุคออกงานของลิซ่า แล้วยอดคือหลายแสนมากค่ะทุกคน แต่อย่าลืมนะคะว่ายอดพวกนี้ไม่ได้นับรวมใน Engage ของงานโดยตรงค่ะ ซึ่ง Engagement เนี่ยเขานับจากแค่ ไอ จี แล้วก็ TikTok เท่านั้นค่ะ นับจากสื่อแฟชั่นหัวใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Vogue Billboard หรือจาก Acc Official ของงานโดยตรงค่ะ ก็คือ Golden Globe นั่นเองนะคะ สถิติรวมทั้งหมดยังนับอยู่นะคะ ลิลลี่ช่วยกันไปกดแชร์รัวๆได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราได้ทำการรวบรวมคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะ ที่อ่านแล้วเราถึงกับร้องไห้ออกมาเลยค่ะทุกคน เพราะหลายๆเมนต์นะคะ มาจากคนนอกด้อมค่ะ ที่ไม่ได้เป็นติ่งลิซ่าโดยตรงนะคะ ขอเริ่มกันที่เมนต์แรกเลยค่ะ โชคดีจังที่ปริยงกาอยู่กับลิซ่า ดูความเป็นมิตรแบบนี้สิ เป็นเด็กที่น่าเอ็นดูมากๆ ในงานที่คนเยอะๆขนาดนี้ โชคดีที่มีผู้ใหญ่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด เมนนี้มาจากติ่งแม่ปรีนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เขาดูเอ็นดูลิซ่ากันสุดๆเลยนะคะ และเม้นต่อมาค่ะ เธอโตขึ้นแล้วสินะ และกำลังเป็นพิธีกรรายการ นึกถึงลิซ่าตอนอายุ สิบแปด ปีขึ้นมาทันที ที่รัก ถ้าลิซ่าได้มาอยู่ที่นี่ณตอนนี้ ก็ต้องขอบคุณความพยายามของคุณทั้งหมดนะ ลิซ่าสมบูรณ์แบบเหตุผลที่เธอเป็นผู้หญิงอันดับหนึ่งในวงการบันเทิง และทำไมคุณถึงเห็นเธออยู่ทุกที่ ก็เพราะเหตุนี้ ผู้กำกับและโปรดิวเซอร์มองเห็นภาษากายและสีหน้าของเธอ ลิซ่ามีเสน่ห์ดึงดูดใจ ลิซ่าทำให้คุณหลงใหล คุณไม่อาจละสายตาจากเธอได้ ลิซ่าสวยสง่าเสมอ และไม่เคยพลาดเลย ฉันชอบติดตามสไตล์การแต่งตัวของเธอมาก สวยจัง ฉันชอบชุด การแต่งหน้าและท่าทางของเธอมากเลย ฉันหลงใหลในน้ำเสียงของเธอแล้วล่ะ ฉันฟังเธอพูดได้จนถึงเช้าเลย และมาต่อกันที่คอมเมนต์ของคนไทยกันบ้างนะคะ เมนต์แรกนะคะบอกว่าชอบลิซ่าอย่างหนึ่งคือเขามีความมั่นใจมากๆ ไม่มีท่าทีทำเขินอายหรือกระอักกระอ่วนเลย มีความเป็นมืออาชีพ การจะยืนจะนั่งเดินหรือโพสท่าบนพรมแดง มาแบบปึ้งได้ภาพเลยอ่ะ ไม่มีการยืนทื่อๆ ตั้งแต่รับงานเดี่ยวมา ยังไม่เคยเห็นงานไหนพร่องเลยสักงาน และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ อย่าง cool เลยลิซ่า น่าจะทำการบ้านหนักพอสมควร head หลักที่ดูแลงานฝั่งนี้ น่าจะช่วย groom ให้อีกที มันเลยโคตร perfect ไม่ overacting เกินไป แต่ไม่อ่อมจนกร่อย ทำให้โดยรวมมันดูสดใส ขี้เล่น ปล่อยชิลได้ตามสไตล์ แต่ก็มีความเป็นทางการด้วย มันไม่ใช่ใครก็ได้จริงๆนะ แต่ต้องเป็นลิซ่าเท่านั้น ยอมแล้ว และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ จุดหนึ่งที่ลิซ่าเหมาะกับวงการการแสดงอย่างหนึ่งคือ เรื่องเสียงและการพูด part ผู้ประกาศรางวัล คือทำได้ดีทั้งสีหน้า ท่าทางและการพูดไปในทิศทางเดียวกัน แบบจริตโคตรเลิศ งานนี้ถือเป็นก้าวเล็กที่ยิ่งใหญ่ให้ชีในอนาคตมาก และคอมเมนต์เกือบสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่ช่างภาพไปจนถึงงานประกาศรางวัล ต่างก็ปฏิบัติต่อเธอราวกับเป็นราชินี และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ เอาไว้ท้ายสุดเพราะมันจึ้งมันห้องมากค่ะทุกคน เขาบอกว่าราชินีตัวจริง สาบานเลยว่าสวย สวยจนใจจะขาด เธอมีใบหน้าที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา และไม่รู้ทำไม เธอดูเปล่งประกายตลอดเวลา เธอรักตัวเองขนาดนี้ได้ยังไงกันนะ แค่สองปีเท่านั้น จากคนที่เคยถูกค่ายปั้นให้ดูด้อย เพื่อจะดันคนอื่นให้เด่นกว่า กลับกลายเป็นผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเองมากที่สุดในโลก และยืนหยัดเป็นแบบอย่างให้ทุกคนเห็น เนี่ยทุกคนจะร้องไห้แล้วค่ะ ทุกอย่างของลิซ่านะคะ หล่อหลอมให้น้องเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงนะคะ แววตาของลิซ่าบรรยายทุกอย่างออกมาหมดแล้วจริงๆค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ หนุนยังรอภาพจากงาน after party อยู่เลยค่ะ ขอแบบรัวๆเลยนะคะ ถ้ามาแล้วจะรีบอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันเลยค่ะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวของลิซ่าแบบไวๆ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Lisa, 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 over your shoulder. Turn around. Here we go. Lisa, look at back. Shoulder. Look at back, Lisa. Lisa, right in front. Lisa, in the middle, in the middle.